เคล็ดไม่ลับของการเจริญสติ 5. อารมณ์ไหนชัด รู้อารมณ์นั้น นักปฏิบัติหลายท่านอาจสงสัยว่า ตนเคยปฏิบัติแบบพองยุบ พุทโธ เคลื่อนมือสร้างจังหวะ สัมมาอรหัง ดูจิต ดูเวทนา รูปนาม กายคตาสติ หากนำวิธีนี้ไปปฏิบัติจะไม่สับสนหรือ รับรองได้ว่า หากมีพื้นฐานการฝึกจิตอย่างอื่นมาแล้ว ยิ่งทำให้การฝึกเจริญสติแบบนี้ง่ายยิ่งขึ้น และไม่ได้หมายความว่า การเจริญสติแบบนี้ดีกว่าแบบอื่น เพียงแต่ง่ายต่อการนำไปใช้ในชีวิตประจำวันเท่านั้น ยกตัวอย่างเช่น ในขณะที่รู้อาการของลมหายใจอยู่นั้น บางครั้ง ลมหายใจละเอียดจนกำหนดได้ยาก ก็ย้ายรู้มาไว้ที่อาการของท้องพองยุบแทน หากคุ้นชินกับการปฏิบัติแบบพองยุบอยู่แล้ว หรือกำหนดท้องพองยุบอยู่ แต่เมื่อนานเข้ารู้สึกอึดอัด ระลึกรู้ได้ยาก ก็ลองย้ายรู้ไปที่ลมหายใจแทน หรือมีทุกขเวทนาอันเกิดจากโรคประจำตัว เช่น ปวดตามข้อ ปวดหัว ก็รู้อยู่ที่อาการปวดนั้น มิใช่รู้เพื่อให้หายปวด แต่รู้เพื่อให้ใจประจักษ์ความจริงว่า ความปวดนั้นเป็นกลุ่มพลังงานหนึ่งที่แทรกอยู่ในกายนี้ และเกิดดับเปลี่ยนแปลงไปตามเหตุปัจจัยเท่านั้นเอง หากขณะนั้นมีเสียงดังขึ้นมา หรือมีภาพที่น่าสนใจเกิดขึ้น ใจจะเคลื่อนไปรับรู้อารมณ์นั้นเองโดยอัตโนมัติ และเมื่อรู้อารมณ์นั้นแล้ว ก็ควรย้ายกลับมารู้ลมหายใจต่อไปทันที หรือบางครั้ง โกรธผู้ร่วมงาน ก็ย้ายรู้ไปอยู่ที่อาการขุ่นมัวในใจนั้น แล้วจึงค่อยย้ายรู้กลับมาอยู่กับลมหายใจทันที อย่างนี้ตลอดทั้งวัน สุขง่ายๆแค่ปลายจมูก พระมหาวิเชียรชินวังโส วัดวังหิน ตำบลพลายชุมพล อำเภอเมือง จังหวัดพิษณุโลก